ดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับช่อง TONT นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map Blox Fruits นะครับหลังจากเมื่อกี้นะครับที่ไฟล์ของผมมันเขาเรียกว่ามันถ่ายไม่สำเร็จนะครับก็พื้นที่เต็มนั่นแหละครับก็เลยไปล้างพื้นที่แล้วก็ถ่ายใหม่นะครับ หลังจากเมื่อกี้ครับผมตอนนั้นผมยัง 7.6 อยู่นะตอนนี้มันน่าจะ 7.7 แล้วผมจะชดเชยให้นะครับหลังจากล่าให้ได้ 7.7 นะครับเราจะผมจะล่าให้ได้ 7.8.1 ไม่ใช่ 8.0 8.0 เลยนะครับมาไม่ใช่ดิ 8.0 มันจะนานเกินคลิปกูนะความจำเต็มก่อนถ้างั้นเอาสักประมาณ 7.9 แค่นั้นเฮ้ยมึงก็เลือกหาเซิร์ฟได้สักเซิร์ฟหนึ่งดิเฮ้ยจะไม่มีจริงเหรอวะอะเฮ้ยกูกดเข้าเซิร์ฟไม่ได้เป็นเพราะอะไรโอ้มึงตอบสนองไหมเนี่ย Roblox อ่ะหาเซิร์ฟในนี้ก็ได้น่าจะเป็นอะไรไม่รู้นะ Roblox ช่วงนี้แบบไม่ค่อยดีเลยอะคือแบบยังไม่ค่อยได้อะเหมือน Roblox ล่มอะ3.7 คานาคานาไหนไหนคานาเอ่ยอยากเห็นจังเลยนะไหนคานามึงเอา กูเจอคานาแล้วเว้ยอีคานาหาขนมปัง ไป อุ๊ยเหมือนเขากำลังโดนล่าอยู่เดี๋ยวพุ่งเขาไปเสือกสักหน่อยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพวกมึง อ๋อผลแบบนี้กูถนัดเลยไอ้ผลแก๊สเนี่ยไอ้ผลอะไรน้ำแข็ง โอ้โอ้โอ้ ปานปิดแบบนี้ก่อน แล้วมันยังไม่มา โอ้ โห เจอเหล็ก กู เออมาแค่ skill แบบนี้ใช่ไหมเออมันไม่ดิ มา อะไรวะเนี่ย เรียบร้อย ฟอร์มเชี่ย อะไร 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 มันอะไรคือการที่วิ่งมาจ้องหน้ากู อะไร แล้วก็ไม่มีสัญญาณตอบรับไปดีกว่าไอ้เหี้ยเสียเวลา ทำเป็นเก่ง ก็เก่งอยู่แล้ว ก็เก่งอยู่แล้ว ก็เก่งอยู่แล้วอะ ไอ้นะครับโอ้ผมเจอโรคแค่นี้อีกแล้ว สงสัยต้องให้หมอแจ็คมารักษาแล้วนะครับผมว่าผมรักษาไม่หายหรอก ก็แค่ครับทำแค่สั่งสอนมันนะครับเนี่ย 3.7โอ้ ผมว่าผมไม่อยากเสียเวลากับคนแบบนั้น คือมันน่าเสียเวลามากเลยเว้ย ไปละ บ๊ายบาย <laughs> มาดูกันนะครับว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงถ้าผมบอกว่าไปละ มาใหม่ no เออไป นะมาใหม่ก็มาใหม่ มา มึงบอกมาใหม่นะ เอาดิ หนีเฉย ใครบอกสู้แล้วหนีไม่ได้ เอาเถอะ โอเคบาย อ่ะผมเวลาเซิร์ฟอื่นเลยเสียเวลา เออเสียเวลาใช่ไหม ที่ผมวิ่งก็วิ่งแน่นะก็มันเกมแบบ PVP แค่นั้นอะเออ อยากพูดละ กูตั้งอัดไปไหมโอเคเนี่ยมีคลิปอยู่โอเค ก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้ก็คือมันจะตายแล้วเออแล้วผมก็หนี ก็ไม่ได้ไปด่ามันคำ อะไรนะเออ มึงด่ากูก่อน มา เอาแล้วมีคิสเนสตัวหนึ่งกำลังจะฟาร์มอยู่ ผมก็จะเข้าไปเสือกสักหน่อย เข้าไป เสือกสักหน่อย เล่นโปรหรอวะไอ้นาย เฮ้ยมึงออกนอก safe zone เหรอมึงอะ เฮ้ยไอ้นี่ได้ค่าหัวเราได้ค่าหัว ผลพาซะด้วย เฮ้ยมึงฟันแรงจังวะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยจับกูล็อกแล้วกูวิ่งหนีไม่ได้ เออไม่ได้ค่าหัวเพราะมันเหมือนโปรเกินไป หลังจากคลิปที่ต่อไปเมื่อกี้นะครับก็คือ ไฟล์มันจะเต็มนะครับก็เดี๋ยวผมจะ ลง EP 2 ให้แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่าหัวผม 7.7 แล้ว นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ถึงทุกวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ